สวัสดีค่ะ วันนี้ Took To Go นะคะ เราจะมากินกินกิน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี่ค่ะนี่ค่ะ Potluck นะคะ จะบอกว่าเราเคยมากิน Potluck 2 ปีกว่า โดยที่ไม่รู้ว่าร้านนี้เป็นร้านของพี่แบงค์กับพี่นิน่านะคะ จะบอกว่ามากินเพราะว่าตอนนั้นนะมาทำธุระแถวแจ้งวัฒนะนะคะ หรือว่าแจ้งวัฒนะนั่นเอง พอดีว่าเป็น teenager ก็เลยพูดว่าแจ้งวัฒนะนะคะ ก็ search นะคะว่าร้านอะไรแถวนี้ที่ดีที่สุด เขาก็ให้คะแนนร้านนี้ที่สุดเนาะ คือร้าน Potluck นะคะ ตอนนั้นเรามากินเป็นบุฟเฟ่นะ ราคาคือดีมากไง และตอนนี้เขาเปิดไลน์ใหม่ เป็น chef's table เนื้อ เรามานั่งเดี๋ยวเขาจะจัดเนื้อดีๆ ให้กิน มีทั้ง A4 A5 ทุกคำนะคะ เหมือนคล้ายๆจะโอมากาเสะแต่มันก็ไม่ใช่อะนะ แต่ว่ามันเป็น chef's table แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดให้ วันนี้จะได้กินอะไรบ้าง ไปกันในร้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าของร้านเจอแล้ว นี่ค่ะ แล้วมีแขกพิเศษมาด้วย โดยที่ไม่ได้นัดกัน จะเป็นเนื้อคู่หรือไม่ เพราะเราไม่ได้นัดแต่เราเจอสวัสดีค่ะป๋า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ย ใครชอบป๋ากรี๊ดเดี๋ยวนี้เลย เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะป๋าขาวันนี้ป๋ามา
ก้มหน้าก้มตา
chef's table เนื้อเหมือนกัน
ใช่
โอ้ขออนุญาตร่วมโต๊ะนะคะ
ได้เลยครับ
วันนี้เราจะได้ร่วมโต๊ะกับซุปเปอร์สตาร์โอ้ยนี่ค่ะ เชฟของเราเชฟบอสค่ะ เป็นน้องชายแท้ๆนะคะ แต่อาจจะหล่อกว่าพี่แบงค์นิดนึง เราจะกินของเขาไง เราก็เลยชมเขาวันนี้ เราก็อยู่เป็นหิวมาก เฮ้ย เอาจริงๆ ในใจอ่ะคิดว่าถ้ากินเนื้อจะต้องมีพี่บัว เป็นสุดหล่อใส่เนื้อนางมา นางมานี่เธอมากินเนื้อเหรอเธอ
มากินเนื้อโดยเฉพาะเลยต้องลองค่ะ
หรอที่นี่ยังไงที่นี่ยังไงเธอถึงมา
เขาบอกว่า A5
ทุกคำ
ทุกคำ ต้องลอง
พี่บัวหิวมากเลย นี่ไม่กินข้าวมากี่วันแล้วคะ เมื่อคืนก็เพิ่งกิน
เพิ่งกิน
chef's table เนื้อที่นี่นะคะ ก็จะเป็น แชร์แบบนี้มี 6 ตัว มีเก้าอี้ 6 ตัวนี่นะคะ 1 2 3 4 5 6งั้นก็ต้องจองมานะคะ ก็คือจะรับ ลูกค้าทีละ 6 ท่านอุ้ยเพื่อนมาแล้วค่ะ เพื่อนมาแล้วน้องนะคะ น้องแอ
สวัสดีค่ะ
ม น้องแอมมาแล้วเมื่อกี้พี่แนะนำน้องแอมไปแล้วค่ะ ว่าน้องแอมเป็นผู้หญิงที่มีมากอาชีพ
เอาทำไมทำไม
ตั้งแต่นางแบบนักแสดง พิธีกร นางงาม ผู้ประกาศข่าว
ที่พูดมานี่
เหลืออะไรยังไม่เคยทำบ้าง
ทำไม่ดีสักอย่างเลย
ดีทุกอย่างเลยนี่นะคะ วันนี้บังคับน้องแอมค่ะว่าให้มาด้วยกัน แล้วก็คิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวทักทายก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรา โอเค เราไปนั่งโต๊ะกันเถอะหิวแล้ว อันนี้คือ
นี่คือโคเกะโคเกะวากิวลาบได้ไอเดียมาจากโคเกะฝรั่งเศสครับ
ชอบ
ผสมกับลาบทอด จะเป็นคือเป็นคอร์สแรกเพื่อจะบ่งบอกความเป็นอินเตอร์ของร้าน Potluck ด้วยเพราะร้าน Potluck คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นของญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้ไม่โคเกตแท้ๆเลยนี่โคเกตประยุกต์แล้ว
อันเนี้ย คือมันเป็นวิธีการทำโคเกะของฝรั่งเศส แต่เนื้อเนี่ยเนื้อญี่ปุ่น A5 A4
น้องกวางฟ้ารุ่งนะคะ เป็นนางงามที่สวยของคนนี้ยกให้
เป็น
คนละปีกันแต่สวยกว่าเราต้องให้เขาสวยกว่าเขาเป็นแขก
เป็น Thailand Universe ปี 2007
นี่โอ๊ย
ของเราไม่ต้องไปนับ
อ้าวแล้วก็เป็นคนที่ขี้เหร่ที่สุดในติดโต๊ะดิ
อันนี้ Mrs. World
มิสซิส นิดนึงอันนี้เป็นของอยู่ในตระกูลมันชี่เหมือนกันแต่นี้แตกลายมาจากของกินนะคะเอาไว้ทายุงกัดเนื่องจากน้องนินาทำให้ลูกเช่นกัน
ไม่มีสเตียรอยด์
ไม่มีสเตียรอยด์แบบทายุงกัดได้เลยเหมาะกับบ้านเรามาก
อันนี้เป็นซีฟู้ดโปเกะครับซีฟู้ดโปเกะ รสลาบ แล้วก็ทานพร้อมกับซอส truffle white truffle black truffle ครับบนลาบ
พี่ตุ๊กอะเพิ่งกินเนื้อมา3
ร้อนสุดๆ
ปีแต่พี่แอมอะเป็นเซียนเนื้อคนหนึ่งเลย สมัยก่อนนะที่พี่ยังไม่กินเนาะแอมก็ชวนนู้นชวนนี่ไม่ได้ไปเนาะ
กินแต่เนื้อโตมาได้ด้วยเนื้อ
กินแต่เนื้อเลยอะคนนี้เฮ้ยวันนี้ดีใจมากเลยอะอยู่ดีก็มีคนสวยๆมาออกช่อง Took To Go ไม่ได้คิดเลยเนาะแต่แรกคือมาคนเดียวแล้วอยู่ดีก็มาเจอพี่บัวอันนี้เนื้อดีที่ไหนจะอยู่ดีจะโผล่ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องนัดอยู่ดีได้เจอป่านะคะแล้วอยู่ดีก็ได้เจอสาวๆสวยๆดูไม่ได้นัดกัน
เดี๋ยว
ตายแล้ว Potluck เป็นที่รวม
บินไปเก็บทีหลังนะคะค่าตัว
ใช่มีค่าตัวนะคะไม่ใช่ธรรมดา ฝากเลยค่ะกำลังจะถามเพราะเมื่อกี้ก็ถามช่องป่า
ฟ้ารุ่งแฟมิเลียนะคะตามนะคะหรือว่า Instagram กวางฟ้ารุ่งค่ะ
เสร็จได้เลยครับ
เดี๋ยวไว้ขอเราสองคนไปออกบ้างได้ไหมคะอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว ดูทรงแล้วควรจะคำเดียวทั้งคำถูกต้องไหมเชฟบอกว่าแล้วแต่ความสามารถเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะทำให้ป๋าดูเป็นตัวอย่าง
โอเคครับ
อุ้ยมาแล้วอุ้ยมีทองด้วยเลยค่ะ
คำเดียวเนี่ยนะ คำเดียวโหดมาก ป๋าคำเดียวอะไรบอกป๋าคำเดียวนะ
นี่ไงป๋ายอม อุ้ยชอบแบบนี้ด้วยอ่ะพี่บอส เลิศอ่ะ
เป็นเอานี้ นะพี่ น้อยหน่อย ไปนะครับ เมื่อกี้ที่เราทานมาสองคำแรกเป็นจังหวัด
ดีไหม
ละลายกริบเลย
ใช่
A4
พูดได้เลยอ่ะไม่ได้คับปากเลยอ่ะ
จะเปลี่ยนเป็น
หายไปแล้วอ่ะ
ก็คือจังหวัดซากะเพื่อ
กลืนลื่นคอมาก เข้าปากเลยจ้ะแม่
กินแบบ French ก่อนค่ะ
คนทำอ่ะ
ขนมปังก็ดี
เพราะว่าถ้านั่งฮอกลับมาไม่รู้ว่าจะลงที่เขื่อนหรือว่าจะกลับมาลงกรุงเทพแล้วกลับ
อันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่าเชฟขี้เกียจค่ะ เราต้องลวกเอง แซวเชฟเก่ง
กับติดตัดเด็ก
เคี้ยวแค่พอเป็นพิธีอ่ะเคี้ยวแบบคุณนายอ่ะ
ของ90
ละลายไปเลยจ้ะรสชาติน้ำซุปดีมากตอนนี้12คำซึ่งตอนนี้เรายังไปแค่ครึ่งทาง
90จ้ะ
3,990 เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าถูกมากโดยที่ไม่รู้เขาจะพูดต่อว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ประมาณครึ่งราคาเหลือเพียงแค่ 1,990 สำหรับ 12 คำซีฟู้ด 1,490 แกจะถามว่าเอากำไรจากไหนน่ะพอดีเขาตอบก่อนเราไม่ได้ทำเอากำไรค่ะ อุ้ย หอมด้วย หอมมาก ลิ้นกรอบลิ้นนุ่มและ
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
นุ่มไหม
นุ่มมากเลย
นุ่มไหมครับ
อันนี้อร่อยมาก เพลงมาพอดี มีอายุแล้วเสียวฟันหน่อย อร่อย เจ๊บอกว่าขอร้องห้ามตัดห้ามฉีกให้กัด ดีมากเลย ดีมากเลยเดี๋ยวอังอ่ะสังขยาดีมากเลยอ่ะอันนี้คนขายเลยอ่ะโห คือเนี่ยบอกทุกคนเลยอะว่าเวลามารีวิวอาหารนะคนก็จะนึกว่าจะต้องชมอันนี้มันไม่ใช่ชมอ่ะทีละคนเลยดีกว่าเนี่ยเคี้ยวกันอยู่หรือเปล่าคะทุกคนคือแบบดีมาก ดีมากดีแบบไม่มีเตะนี่เปล่าไม่โกหกนะ ใช่ เยอะมากแล้วพี่บัวเป็นไงบ้างคะ
อร่อยอร่อยทุกเมนูจริงๆอ่ะ
ทุกเมนูจริงๆน้องแอมน้องกวาง เลิศคนนี้ซ้ำหลายรอบแล้วนะคะหลายกาดมากมาทั้ง chef's table เนื้อและ chef's table ซีฟู้ด ใช่ คือตอนนี้ตุ๊กอะไม่ต้องถามแล้วแหละว่าอะไรทำให้ที่นี่แบบแตกต่างจากที่อื่นนะคะ อะไรบ้างอะวัตถุดิบ ใช่ไหมความอร่อย ฝีมือ attitude แบบ inner ของคนทำอะนี่คือเป็นครั้งแรกที่กินอาหารแล้วหลงรักเชฟไปแล้วอะคือแบบน่ารักแบบคือดีอะดีคือจริงแล้วเราต้องรักแค่จานแต่เราหลงรักไปถึงเขา
นี่นะว่าที่นี่เราอยากให้ร้านอาหารนี้มันเป็นร้านอาหารบรรยากาศครอบครัว ลูกค้าเราทุกคนเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนแบบคนในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเลือกวัตถุดิบหรือทุกอย่างเนี่ยคือถ้าเราไม่ผ่านเราเนาะไม่ผ่านมาตรฐานของเราเนี่ย
มันกินเอง
เราก็จะไม่ปล่อยออกไปให้ลูกค้าได้ทานอะไรอย่างเงี้ยเพ้ราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเราก็อยากให้เขากินของดีๆแล้วก็ได้บรรยากาศที่แบบสบายๆมาอย่างยิ่งตัว
โอ
chef's table อย่างเงี้ยบอสก็จะเป็นคนมาคอยดูแลเองมันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
อืม
อย่างที่ ว่าพูดเลยนะครับก็คือทำเพราะชอบจริงๆฮะแล้วก็
โอ้ไม่ได้แล้วดีใจ
คนที่ เราทำไปทุกวันเขาก็ทุกวันแล้วเบื่อเริ่มเบื่อแล้วไปทำให้คนอื่นบ้าง
ลูกและเมียใช่ไหมคะ
ลูกและเมียนะฮะประมาณนั้นแล้วก็มาทำให้คนอื่นบ้างแล้วก็อย่างที่ผมบอกตามแต่ละคอร์ส1 ถึง 12เนี่ยมันจะมี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เอามาจากบ้านที่คนที่บ้านชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างขนมตรงนี้ก็ของลูก
อ๋อ นี่เม็ดป๊อปแป๊ะของลูก ไม่ใช่ว่าเลียนแบบหรืออะไรนะขโมยมาจากลูก ไม่แต่อีกอันหนึ่งที่ต้องขอโฆษณาเลยนะ ตอนแรกตกใจมากว่า 12 คำพรีเมียมขนาดเนี้ย 3,990 คือตอนแรกตกใจก่อนว่าถูกมากแล้ว แต่น้องบอสเชฟบอสของเราเชฟด็อกเตอร์ของเราบอกว่า ตอนนี้มีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นใช่ค่ะก็จะเหลือ 1,999 บวกบวกก็เป็นเซ็ตคือแบบ 12 คอร์สนี่คืออิ่มแน่นอนหลายคนแบบ 12 คำฉันจะอิ่มไหมคือนี่แต่ว่าอิ่มไหมคะ
ส่วนใหญ่คือกินได้หมดนะต้องบอกเลย ถ้าไม่ใช่คนกินดุจริงๆใช้คำว่ากินไม่หมด เพราะฉะนั้นแบบขอร้องโหมากินเสียดายของอะของดีมาก
แล้วเนื้อเราใช้แบบเป็น A4 ทุกคำ
ทุกคำทุกคำล้วนนะคะ A4 และ A5 แล้วแต่ทุกคำ